หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีศาลเก่าอยู่ตรงหัวโค้งทางเข้าหมู่บ้าน ศาลนั้นตั้งมานาน เก่าจนสีลอก ไม้ผุ หลังคาเอียง แต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเข้าไปไหว้ ไม่มีพวงมาลัย ไม่มีธูป ไม่มีแม้แต่รอยเท้าใหม่ๆ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงเดือน เห็นศาลนั้นทุกเช้า ทุกเย็น แต่ไม่เคยเห็นใครหยุดรถลงไปไหว้เลยแม้แต่คนเดียว วันหนึ่ง ผมถามลุงข้างบ้านว่า ลุงครับ ศาลตรงโค้งนั่นทำไมไม่มีใครไหว้เลยครับ ลุงเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะพูดเบาๆว่า เขาไม่ใช่ศาลให้ไหว้ เขาอยู่ของเขาเอง คืนนั้นผมกลับบ้านดึก ประมาณเที่ยงคืน ฝนตกพรำๆ ถนนลื่น ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านโค้งหน้าศาล ไฟถนนตรงนั้นกระพริบ พอผมมองไปที่ศาล ผมเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างใน ไม่ใช่ยืน แต่เหมือนยืนจ้องออกมา ผมรีบเร่งเครื่องหนี หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด คืนต่อมา หมาในหมู่บ้านเริ่มเห่าทุกคืน เฉพาะเวลาตีหนึ่งถึงตีสอง เสียงเห่าหันหน้าไปทางศาลทุกตัว และทุกคืน ผมจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ลอยมากับลม ของกู อย่าแตะ จนวันหนึ่ง เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน เมาแล้วไปท้าทาย เอาธูปไปปัก หัวเราะเยาะว่าผีไม่มีจริง เช้าวันถัดมา เขาถูกพบนั่งกอดเข่าอยู่หน้าศาล ตาเบิกโพลง พูดได้แค่คำเดียวซ้ำๆ เขาไม่ได้ให้ไหว้ เขาให้เฝ้า หลังจากนั้นศาลนั้นถูกล้อมรั้ว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครพูดถึงอีก แต่ผมรู้ เพราะทุกคืน ตอนผมปิดไฟนอน ผมจะได้ยินเสียงใครบางคน ยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วกระซิบเบาๆว่า ศาลไม่มีคนไหว้ เพราะคนที่เคยไหว้ เขาไม่อยู่แล้ว
คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว